สวัสดีครับแฟนบอลทุกคนวันนี้มาพบกับทีเด็ด Hyper อีกแล้วนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 13 กันยา พุทธศักราช 2563 ก็มีบอลลีกใหญ่หนึ่งคู่ครับ เป็นบอลอังกฤษพรีเมียร์ลีก จัดมาให้หนึ่งคู่ครับ วันนี้สำหรับทีเด็ดบอลเป็นการพบกันระหว่างสเปอร์ครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันครับ สภาพทีมล่าสุดของสเปอร์นะครับโชเซ่ มูรินโญ่นายใหญ่ทัพสเปอร์เกมนี้พร้อมจัดหนักจัดเต็มครับ ไม่มีใครเจ็บให้ทีมปวดหัวแน่นอน แน่นอนว่ากัปตันทีมอย่างอูโก ยอริสยังเฝ้าเสา กองหลังก็ยังจัดโทบี้ อันเดอร์ไวเรลยืนเซนเตอร์กับเอริกไดเออร์อยู่นะครับ แนวรุกยังโหดเหมือนเดิมครับ มีเดเล่ อาลี่ ซอนฮึงมิน และก็ดาวยิงประจำทีมครับแฮร์รี่เคน ส่วนทางด้านของเอเวอร์ตันนะครับเป็นคาโกอันเชลตินะครับ คุมบังเหียน โค้ชของทีมท็อฟฟี่นะครับ เสริมทัพมาดีจริงๆครับ ประกาศด้วยว่าจะมีการขอตั๋วไปเล่นบอลยุโรปบ้างสำหรับทีมท็อฟฟี่ ที่ลงกันวันนี้ก็จะเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดครับเฝ้าเสา แนวรับมีไมเคิลคีนยืนคู่กับเยริมิน่าแล้วก็เป็น playmaker ตัวใหม่ครับฮาเมสโรดริเกสทำเกมร่วมกับริชาริสันครับ ทัศนะคู่นี้นะครับ น่าจะเป็นคู่ที่น่าชมกันเลยครับสำหรับวันอาทิตย์นี้ สเปอร์ที่จะเปิดบ้านดวลกับเอเวอร์ตันโดยทางฝั่งทัพไก่เดือยทองนั้นกับผลงานอุ่นเครื่อง 4 เกมก็มาดีครับ ชนะ 3 แพ้ 1 ซึ่งทางมูรินโญ่ก็น่าจะมีแนวทางในใจแล้วว่าจะจัดการกับท็อฟฟี่ยังไงครับ อีกทางฝั่งหนึ่งก็เป็นนายใหญ่อันเชลติครับ เสริมทัพได้ยอดเยี่ยมมาก แม้จะเตะอุ่นเครื่องไป 2 นัดชนะกับเสมอมาก็ยังโอเคครับ พอใช้ได้ งานนี้ผมคิดว่าเปิดราคามาครึ่งลูก เอาจริงๆแล้วยังมองเป็นบอล3หน้าอยู่ครับ ด้วยโค้ชที่เก๋าเกมและเก่งพอกัน นัดแรกผมคิดว่าเอเวอร์ตันครับจะบุกมาแบ่งแต้มกับสเปอร์แน่นอนครับ ฟันธงครับเกมนี้เอเวอร์ตันสำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์บอล ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ วันนี้ทีเด็ด Hyper ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ